สวัสดีครับ เพื่อนๆนานานักตกปลานะครับ มิตรสหายสายหลังคันนะครับ วันนี้นาเว็บ ได้มีโอกาสพานานะมาที่อ่างเก็บน้ำวองนะครับ ตั้งอยู่ที่ ตำบลม่วงยายนะครับอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายนะครับ วันนี้เดินทางมาสองท่านนะครับ กับณพล รถดำนะครับ วันนี้เดินทางมาเที่ยงคืนเลยนะครับก่อนอื่นก็ผสมเหยื่อนะตีเหยื่อเลยนะครับ เช้าตรู่เลยนะครับ บรรยากาศโอ้โหดูสิครับ มืดไปหมดนะครับ มี หมอกนะครับ ตกมานะครับ หมอกจางๆหรือควันนะครับคล้ายๆกันนะครับ บางครั้งอาจจะไม่รู้นะครับแต่นี้หมอกจริงๆเลยนะครับนี่ นะครับ มาถึงก็เซตเหยื่อตีเลยนะครับ ก็ประมาณ เกือบหกโมงเช้าแล้วนะครับ ลงเบ็ดนะครับ ชมบรรยากาศนะครับ เมฆหมอกนะครับ ตอนนี้เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่เหมือนกันนะครับ ที่ตำบลม่วงยายนะครับ เป็นชื่ออ่างน้ำวองนะครับ อยู่ที่อำเภอเวียงแก่นนะครับสำหรับน้าๆที่สนใจก็ แวะเวียนไปได้นะครับ ค่าบริการเขาเก็บ สี่คันร้อยนะครับ อ่า เว็บก็ลงสักพักนะครับ ตีทุ่นลอยไปด้วยนะครับ แล้วก็ลงหน้าดินไปด้วยนะครับ มีทุ่นจมนะสายวิ่งนะครับตอนนี้ไม่เห็นทุ่นนะครับ ไฟส่องก็ไม่เห็นนะครับ ตอนนี้อาศัย สายเบ็ดวิ่งออกไปนะครับ ก็ วัดสวนเลยนะครับ มีตึงมือนิดหน่อยนะครับ ทีแรกนึกว่าเป็นปลาเล่งนะ เพราะว่าตีทุ่นลอยไว้นะครับ ตีทุ่นลอยไว้นะครับ ระดับน้ำที่ดูจากสมอจริงๆก็ประมาณสองเมตรนะไม่ลึกนะครับ นะเว็บตั้ง line stopper ไว้ที่ประมาณห้าสิบเซนเท่านั้นเองนะครับ มาดูว่าเป็นปลาอะไรกันนะครับ อ่า ปลาเกมลอยปลาตะเพียนกาโห่หรือยี่สกปลาบ้านะครับแต่ผิดคาดนะครับตัวนี้ มาดูกันครับเป็นปลาอะไรครับนะนะ นี่ แรงสู้ไม่เยอะนะครับ นานปรากฏว่าเป็นปลานิลนะครับนะนะ เป็นปลานิลไซส์โบเลยครับอ่าเดี๋ยวมาดูนะ ไซส์ก็ประมาณ เกือบโลครึ่งนะครับน่าจะใหญ่นะครับ กินทุ่นลอยนะครับ ก็ยังงงนิดๆนะครับ ถ้ามีจำนวนฝูงเยอะวันนี้ก็น่าจะเก็บได้หลายแต้มนะครับ อ่าเราเว็บก็เอาขึ้นมา ก็งงตัวเองนิดๆนะอืมลาย stopper ก็ตั้งระดับถูกหมดแล้วนะครับไม่ถึงหน้าดินนะ ตัวนี้ก็แค่ห้าสิบเซนนะครับ แต่ ปลานิลขึ้นมา ดูดตะขอนะครับ ตัวนี้เป็นลำบ่มชีพหมายแตกนะถ้านาเว็บตี ทุ่นลอยนะครับเนี่ยปลานิลดูนะครับไซส์โบโบเลยนะครับ นี่นะฮะ สวยงามครับ แตกแล้วนะครับ แต้มแรกเช้าๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็ลงเหยื่อทิ้งไว้นะครับ ทั้งหน้าดินนะครับแล้วก็ตีทุ่นลอยนะครับ หน้าดินนะเว็บก็จะใช้ตัว รำบ่มสูตรสองหน้าดินของเชียงรายฟิชชิ่งนะครับ ก็ตีทิ้งไว้นะครับ ก็มีอาการตลอดนะครับช่วงเช้านะครับ จะเป็นฝูงปลาตะเพียนเยอะนะครับ ไซส์ก็ประมาณ สองถึงสาม นิ้วนะครับ แต่นเว็บใช้ตะขอค่อนข้างใหญ่นะครับเพราะว่าหมายนี้เขาบอกว่าเคยมีกระโห้นะ ครับก็เซต กามากระสือนะครับ เบอร์เก้านะครับ ครับตัวนี้ก็เป็นลำบบสุดสองหน้าดินนะครับตีไว้ สามคันเบ็ดนะครับนะเว็บตีทุ่นไว้สี่คันเบ็ดนะ ก็เป็นฝูงตะเพียนนะครับคอยเล่นนะครับ นะเว็บใช้ตะขอใหญ่นะครับก็ จะโดนส่วนมากก็จะเป็นเกมลุ้นเกมปลาใหญ่นะครับ บรรยากาศสวยงามครับ ด้านข้างๆน้าๆเขามาตกชิงหลิวกันนะครับกับสปิวนะ ก็พาชมบรรยากาศนะครับ ที่เชียงรายนะครับช่วง ปลายเดือนธันวานะครับ สำหรับหมายธรรมชาติก็ ตอนนี้มีหลายที่นะที่เชียงรายจะเปิดนะครับ เพื่อนๆนาๆมิตรสหายสายลังคันที่สนใจก็ inbox มาหาหน้าเว็บได้นะ ครับหมายธรรมชาติที่เชียงรายมีเยอะนะครับ ก็มาลุ้นๆกันเอานะครับ อากาศเริ่มเย็นนะครับนาเว็บก็ กลับไปใส่เสื้อกันหนาวต่อนะครับ เสื้อ ตกปลาค่อนข้างจะบางอากาศเย็นนะครับ ก็ตีหน้าดินทิ้งไว้ต่อนะครับ เพราะว่าหน้าดินค่อนข้างมีอาการเยอะกว่านะครับ ทุ่นลอยนะครับ เอาเว็บก็ตีไว้สามคันเบ็ดนะครับเอาเอาละเริ่มนะครับนี่มีอาการแล้วครับ สับดูปลาอะไรครับตัวนี้มาดูกันครับ เอามาดูครับตัวนี้ปลาอะไรครับตึงๆมือนิดหน่อยเพื่อน หน้าดินนะครับ ตึงมือแรงสู้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับน่าจะเป็นปลานิลนั่นแหละครับตัวนี้ แต่ปลานิลไซส์โบนะฮะไซส์ใหญ่ ผลมาช่วยตักแล้วครับ เป็นปลานิลครับเพื่อนๆตัวใหญ่นะครับไซส์เดิมเลย นี่ โลกว่านะครับ แต้มสองละนะครับ นี่นะครับ ถ้ามีโอกาสและเวลานะครับก็อยากจะไปอยู่นะครับเพราะว่าระยะทางเชียงรายไป ถึงที่เวียงแก่นก็ ร้อยกว่าโลนะครับ ร้อยสามสิบกว่าโลนะครับนี่นะครับปลานิลโบโบเลยนะครับ ไซส์ก็โลครึ่งนะครับ ไซส์สวยนะครับเพื่อนนะ ก็มา ลงเหยื่อกันต่อครับลุ้น ตัวต่อไปครับว่าจะเป็นตัว สัตว์ประหลาดหรือเปล่านะครับ ไปทิ้งไว้เลยนะครับ หน้าดินช่วงเช้านะครับมีโอกาสตลอดนะฮะเพราะปลายคันเบ็ดนี่จะดิ้นตลอดเลยนะครับ แต่ไม่ยอมลากนะ วิวสวยงามนะครับ บรรยากาศนะครับแบบนี้หาได้ยากนะครับเพื่อนนะ ต้องออกไปหาเองนะครับ ที่บ้านเรา ไม่มีนะครับบรรยากาศลักษณะนี้นะครับเราต้องออกไปหานะครับ นะฮะตัวลำบ่มหน้าดินสุดสองนะครับของเชียงรายฟิชชิ่งนะ มีจำหน่ายที่โอซาก้าแล้วก็ร้านค้าทั่วไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผสมกันนะนะเว็บก็ ใช้ลำบ่มหน้าดินสุดสองหนึ่งซองนะครับ ก็ตามด้วยขนมปัง นะครับ ประมาณสามกำมือนะครับ ผสมเข้าไปแล้วก็ใส่ยำโลนิดหน่อยนะครับยำโลก็จะเป็นตัวไหนก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นพวก ยำโลของ Fish Killer หรือยำโลทั่วไปนะครับปั่นละเอียดนะครับ ผสมเข้าไปสักสองกำมือนะครับ หลังจากนั้นก็คลุกเคล้านะครับ ใช้น้ำบ่อหรือว่าใช้ ถ้าจะเพิ่มความเข้มข้นนะครับ นะเว็บก็ จะใช้ตัวน้ำกะทิ สามารถซื้อได้ที่ เซเว่นอีเลฟเว่น นะครับน้ำกะทิของยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ผสมเข้าไปนิดหน่อยนะครับแล้วก็ เพิ่มความ หอมมัน ให้กับตัวเหยื่อนิดหน่อยนะครับ แล้วก็คนคนคนนะครับ แล้วก็ อลองปั้นลองบีบดูนะครับถ้า มันยังแห้งไปก็เพิ่มในส่วนของ น้ำของ หมายนะครับเพิ่มเข้าไปนะครับ คนๆคลุกลองบีบดูลองนวดดูนะครับพอปั้น ตะกร้อได้นะครับ ปั้นเสร็จนะครับนี่ ผสมเสร็จเราก็ปั้นหุ้มตะกร้อนะครับ จะเกี่ยวเม็ดโฟมหรือเป็นขอท้ายเป็น พวกมันหมูหมักนะหรือว่าวันนี้หน้าเว็บใช้มันหมูหมักนะหมายแตกนะ มันหมูหมักนะครับหน้าเว็บจะแช่ กลิ่นมะลินมแมวแล้วก็ใบเตยนะสามสูตรนะครับลองไปทำกันดูนะครับหั่นเป็นลูกเต๋าชิ้นเล็กๆแล้วก็หมักไว้นะครับ ใช้หัวเชื้อกินต่างๆนะครับ ก็มาดูว่ามันกินตัวไหนนะครับอย่างวันนี้ปลานิลก็ กินตัวกลิ่นของ นมแมวนะนมแมวนะครับขอท้าย มันหมูหมักนมแมวนะครับ นี่ปลานิลนะครับไซส์สวยๆนะครับมีนะหลายไซส์นะครับ เล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับ ตัวนี้ดูดขอท้ายนะครับเป็นมันหมูนะ กลิ่นนมแมวนะครับโอเคส่งเหยื่อกันต่อครับลุ้นโทฟี่กันต่อนะครับ เริ่มเห็นหมายด้านหน้าลางๆบ้างแล้วนะครับตีทุ่นก็ตีไปด้วยนะครับ ปลาจีนนะครับส่งเหยื่อไปครับ เขาบอกว่าหมายนี้เคยมีปลาจีนนะแต่จำนวนตัว คงไม่ค่อยเยอะนะครับนะเว็บลองตีทุ่นประมาณ แปดคันเบ็ดนะของนพลด้วยนะก็ยังไม่ได้ตัวนะครับ ก็มาลงหน้าดินนะครับอ้าวมาละหนึ่งตัว ตอนนี้หน้าเว็บเริ่มตัดสายของทุ่นนะครับมาลงหน้าดินนะครับเพราะหน้าดินค่อนข้างจะมีอาการดีกว่านะครับ มาลุ้นปลาหน้าดินนะครับเผื่อเจอโทฟี่นะ อ่ะตัวนี้มาดูว่าเป็นปลาอะไรนะเพื่อนนะ ตัวนี้ตึงมือมากๆนะครับ ตัวนี้เป็น อ่ะโผล่ขึ้นมาแล้วยังอ่าเป็นนวลจันทร์นะครับเพื่อนๆ เป็นปลานวลจันทร์ไซส์ประมาณสองโลกว่านะครับ ตัวนี้กินมันหมูหมักนะครับ ขอท้ายมันหมูหมักนะครับ กินนมแมวนะ อ่า มันหมูหมักไม้แตกเดี๋ยวอีกหน่อยอาจจะทำ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกมาวางจำหน่ายนะครับอ่าตัวนี้ปลานวลจันทร์ไซส์สวยเลยนะครับนี่ กินขอท้ายนะครับ สวยๆครับถึงเวียงแก่นแล้วครับส่งเหยื่อต่อนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับพอเก็บแต้มตะเพียนนะครับก็เข้ามากินเรื่อยๆนะครับตะเพียนเล็กนะ ตัวนี้ก็ นาเว็บตี ระยะไกลไว้นะสายวิ่งนะ แต่หลุดนะน่าเสียดายนะครับเหมือนหนักๆแล้วก็หลุดไปอาจจะ ติด ไม่มากนะครับอาจจะเกี่ยว ไม่เยอะอ่ะตีลงไปต่อนะครับ จุดเดิมนะครับ สายๆมาหมอกก็เริ่มจางแล้วครับเริ่มเห็นพื้นที่นะครับ ก็จะมี จุดที่มีตออยู่นะครับ ก็มีติดบ้างนะครับเพราะว่าช่วง เช้ามืดเราตีไปนะช่วงบ่ายๆเริ่มเข้ามาครับ ก็เริ่มเงียบนะครับ สายๆเข้ามาช่วงบ่ายนะครับก็เริ่มเงียบนะครับหลังเที่ยงไปนะครับ หลังจากที่แดดออกนะครับ ก็ยังมีตะเพียนกินปะปลายนะครับตะเพียนนะครับไซส์เล็กๆนะครับก็ได้ร่วม ยี่สิบกว่าตัวนะครับเฉพาะปลาตะเพียนนะ ก็ถือว่าได้มาเยี่ยมเวียงแก่นนะครับวันนี้ ครับกับนพลนะครับ เดี๋ยวสักพักเราก็อาจจะเริ่มเก็บของนะครับเพราะต้องเดินทางกลับนะครับค่อนข้างไกลนะ ใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ยเชียงราย จะมืดเร็วนะ ช่วงประมาณสัก ห้าโมงเย็นก็ ตะวันเริ่มจะตกดินแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามา ดูสรุปผลงานกันแล้วกันนะครับของนาเว็บสำหรับวันนี้นะครับที่เวียงแก่นนะ สำหรับหมายน้ำวองนะครับ เดี๋ยวก็ เก็บอุปกรณ์ก่อนนะครับ นะครับ นะครับก็ ถือว่าเป็นแมตช์ที่ ค่อนข้างที่จะใช้เวลาในการเดินทางนะครับแต่ก็สนุกนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งนะครับเพื่อติดตามนะครับหน้าเว็บนะครับเพราะ หมายต่อไปว่า เราจะไปกันที่ไหนต่อนะครับ ก็สำหรับหมายนี้นะครับมาดูผลงานกันนะครับเดี๋ยวนะเว็บ มาดูผลงานกันนะครับวันนี้ก็ร่วมสามสิบหางนะเฉพาะตะเพียน ตะเพียนนะครับปลานิลไซส์เล็กแล้วก็มีตะไซส์ใหญ่นะครับ แล้วก็มีนวลจันทร์นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับหมายนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามไว้นะครับ นะครับสำหรับทางช่อง เชียงราย Fishing Channel on Tour นะครับสำหรับวันนี้นาเว็บขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ เดินทางกลับกันนะครับเดินทางปลอดภัยทุกท่านนะครับออกหมายออกทริปนะครับ